สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ทั้งช่องเสี่ยบี้ครับ โอ้ย พี่น้องมาแล้ว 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 พี่น้องสาวน้อยเต็มพื้นที่แล้วครับนี่ครับ พี่น้องสาวน้อยมาแล้ว เต็มหน้างานพูดนะแซวปวดสวดแซวสวดสวดพี่ครับบรรยากาศหน้างานครับพี่น้องครับเอ้ยทีมงานบ่หลับบ่นอนครับ เร่งสุดขีดครับ เวลาตอนนี้นะครับ อัปเดตให้พี่น้องครับสองทุ่มกับอีกสิบกว่านาทีครับพี่น้องครับ พี่น้องทางแฟนคลับ เอฟ ซี ครับพูดล่ะผู้ศาสตร์ผู้เสือหลายเหรอสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผมผู้ศาสตร์ผู้เสือหลายแล้ว เดี๋ยวพาไปเบิ่งกันหน้าเวทีเบิ่งดู เป็นจังไดกันแน่นี่แหละครับ ลัดเลาะออกมาแล้วครับซีบีลัดเลาะออกมาแล้ว ลัดเลาะออกมาแล้วครับนี่ครับด้านหน้าเวทีครับผม มาจากไหนนี่พี่ โอ้
มาจากจันทบุรีครับ
จำได้แล้ว คุ้นๆอยู่ เคยเจอกันเออสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ พี่น้องหลายแล้วนี่ด้านหน้าเวทีครับเอ้ยขึ้นฉากเรียบร้อย ระบบไฟติดตั้งเรียบร้อยครับ เหลือแต่ทดสอบบัดนี้ เหลือการทดสอบซาวด์ระบบเสียงครับ พี่น้องครับเออพี่น้องหนางานไหมบลืมตึมตั้มผู้สาวก็หลายคักครับพี่น้องครับเบิ่งดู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 โอ้ยเฮ้ยสิบอก เดี๋ยวเดี๋ยวสิบอกความดียางต้องไปหนึ่งหันหลังมาเช่นไหนมึงไปหนึ่งหลังหันหลังมาเด้อเกิดหน้าเวทีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับผม บรรยากาศหน้างานครับพี่น้องครับ ไฟเริ่มติดแล้วพี่น้องครับทีมบ่หลับบ่นอนติดตั้งแล้วครับสามทุ่มยังไงก็เหลือเหลือเฮ้สามทุ่มยังไงก็เหลือเหลือทีมไลฟ์สดติดตั้งเรียบร้อยไป
เรียบร้อยครับ
เหลือเหลือแต่ยังมาดิ
เหลือจะเหลือแต่ไลฟ์สด
อ่า
เดี๋ยวจะปล่อยสัญญาณครับ
อันเบามาดิ
เดี๋ยวครับผม
สิพาไปมุมกล่องมานี่มานี่
โอ้ยผมเห็นแล้ว
ไหนอะ
ผมเห็นแล้ว
อยู่ไหน
นี่ฟังนี่แหละ
น้องไหน
ต้องขัวนี่แหละ
อืม
<laughs> ผมเห็นไหมผมเห็นนี่อ่าเด้
นี่แหละครับจานอ้อพบครับ เรียบร้อยแล้วไป
เรียบร้อยแล้วเด้ติดไปแล้ว
อ่าจอติดไปแล้ว ระบบเสียงครับ
เสียงก็มา
มาระบบไฟรอนิดนึงครับ ถึงจะต่อสายเรียบร้อยครับ แต่ที่เรียบร้อยและเรียวเร็วทันใจคือทีมงานไฟไลน์นี่แหละครับ แล้วล่ะครับ ไฟไลน์มานี่ครับ ผู้สนับสนุนไฟไลน์ครับมาแล้ววันนี้ครับ พี่ครับมาเบิง มาเบิงมุมกว้างๆพี่น้อง มุมกว้างๆนะครับ มุมกว้างๆพี่น้องเอ้ย แล้วล่ะครับ อัปเดตนะครับ ตอนนี้นะครับ เวลา นี่ครับ เวลาครับ สองทุ่ม สิบห้านาที โอ้ พี่น้องเริ่มพูดสาดพูดเสือหลายแล้วตัวนี้ โอ้เขามีโต๊ะให้ด้วยเนาะ โต๊ะจักบาทละพ่อ
สามสิบบาท
ฮะ
สามสิบบาท
อันนึงเนี่ยสามสิบบาท โอ้ก็ยัง
สองโตห้าสิบไม่ได้ขาดทุน
โอ้ก็ยังดีกว่ามานั่งพื้นเมื่อยขาเนาะ แห้งหนาวหนาว สุดยอดครับพี่น้อง คิดว่าได้สิบท่านท่านเสยแหละ ทีมงาน บ่หลับบ่นอน เป็นยังไงล่ะครับบัดนี้ สุดยอดทีมงานนี้ครับ ทีมงาน ไอ เอส ดี ครับ คิดว่าบ่ท่านเป็นไหน แก้ว โอ้ในงานมีปลาโป่งงำตัวนี่ เดี๋ยวต้องให้ทีมพี่เอ็ดดีครับ มาป้าให้ครับ โอ้ พี่น้องเริ่มหลายแล้ว เห็นแฟนคลับ เอฟ ซี หลายปานนี้หมอลำก็ชื่นใจแหละ แฟนคลับ เอฟ ซี เยอะแบบนี้หมอลำก็ชื่นใจครับ คนหลายครับวันนี้ครับ กำลังใจที่สุด ปาด การดูหมอลำที่ดีต้องมีกระตาหมากมาอย่างนี้แหละครับ
จังจีละค่ะ แก้หนาว
แก้หนาวป่ะแม่
จ้า
เอ้ย เบิ่งครับวิธีกรรมมาวิธีการมาเบิ่งหมอลำที่ดีครับ
อืมกับซีนะแม่
ต้องห่อกระ ต้องห่อกระตาหมากครับหนึ่งกระตาหมากครับ
สองน้ำชา
สองน้ำชานี่ครับน้ำชาบวกน้ำเปล่าครับ การเบิ่งหมอลำที่ดีครับ มันต้องมาครบเซตแบบนี้ครับ
อืม
แม่นบ่คุณแม่
แม่นจ้าแม่น
นี่
พ่อยี่โจมาหรอบ่
มาแล้วจ้า
ไม่ได้เขาไปหาเราเลย มาเด้อจ้า
จ้า
มากินหมากน้ำกันเด้อจ้า
โอ้คำหมากคำใหญ่ตัวนี่
โอ้ยกินโฟมด้วย
โอ้โปมหักเนาะเจ้า
หมากมันหลายหน่วยนะ
โอ้ห่อมาแต่ละเทื่อนี่ หลายปานไหนล่ะแม่
โอ้ยพุ่นแล้วพุ่นน่ะถุงบักง่ายๆพุ่นน่ะ
พูดน่ะ เบิ่งเครื่องเคียงเพิ่นครับ
อืม
โอ้ย
อืม
มาคือ อันนี้หยังนี่
สีเสียด
เขาครัวเขาครัว
ข้าวคั่วโอ้ผมนึกว่าแต่ใบซ่า
สีเสียด
สีเสียด
อื
อันนี้หยังล่ะแม่มาดิ
ม อันนี้พริกผงนี่
ฮะ พริกผง โอ้แม่ก็ยังกินข้าวโปมแน่
อื
กะ
ฮะ
มตะกะ
คำเดียวบ่แม่นี่
เออคำเดียวนี่แล้ว
โอ้ยแบ่งให้แม่แล้วเนี่ยข้างหลังกันน่ะ
อืม
โอ้ย
อันนี้ก็ไม่ยุค่านี่
อันนี้หยังก็
ไม่ยุค่า
ไม่ยูค่า
พยุง
โอ้ยผมนึกว่าจะเปลือกอ้อย
ไม่พยุงไม่
ไม่ยุค่า
โอ้
แกนไม่
แกนไม่เนาะ
แกนไม่
เออเบิ่งมามาเบิ่งคำหมากอีแม่ครับ โอ้มือนี่มือ
อันนี้ไฟไฟขั้นหมอ
โอ้ยมีหอดไฟขั้นหมอโอ้ย
ยาสีเขียวเท่านั้นเนี่ย
แม่มียาสีแขวบ่เอาบ่ดิโอ้เคี่ยวหมากบ่สีแขวบ่แม่น่ะ
เราบ่เกี่ยวด้วย
อืมแล้วยายก็ยังเคี่ยวหมากกันน่ะ
เออจักบ่คือบ้านคือหมู่เขา
โอ้ยายเอ้ยบุญคำหมากโอ้คำหมากเฮียแม่โอ้ยเออ
โอ้ยแหมเอ้ยจะได้ได้นี่
ไปสิพาไปยืมของพญโจมาตัง
เออ
มันหน่วยหน่อยโหดนะ
เนาะเอามือป่องๆไว้ได้ไหมล่ะมันเฮียออกปา
นั่นล่ะมันก็กะว่ามันเหี่ยวอ่ะมันยังค้ำหน่อยๆนั่นแน่
มึงดูมึงดู ดูหมอรำต้องต้องมีแบบนี้เขาเรียกว่าอะไร
เลิกมาแล้วพอตำหอดหมาก็จะกินหยำแม่มหล่นแล้ว
อ่า
จึกเราแล้ว
หนาเวทีเนาะแม่เนาะ
จ้า
อยู่สอดแจ้งมานี่
อืมหมอลำมามั่งหันจ้างกับบ่หนี
อีหลีป่ะ
ก็แจ้งอยู่ต่อมาแล้ว
แจ้งอยู่
แจ้งปีใด
ว่าแต่หมอลำแจ้งบ่
หกโมงเช้าหมดแล้ว
ขอบ่เสือ
อื
อีหลี
มมาว่าเตยล่าพอสอง่
บ โอ้ยเฮียเฮียโอ้ยเสียดาย
พอตีสองเตยล่าดิบ่ได้ได้
โอ้ย
ตีสี่
ไม่ได้ใส่แม่นี่
อยู่อยู่บ้านนี่ละจ้า
อยู่อยู่
จำจำไม่ได้ตีเลย
อยู่วัดแผ่นเย็นเลยแม่
จำไม่ได้ตีเลย
จำไม่ได้ไหม
วันนั้นเป็นวันนั้นเป็นดวงปีที่แล้ว
อืม
โอ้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 
รอรอหันละพวกข่อยใต้บ้านนั่นละ
โอ้โอ้ ที่ตีปิ่นตีปิ่นหน้าเวทีเนี่ยนะ
นั่นละ
ที่ว่าบอกเจ้าที่ว่าแดนเดอบอกเจ้าไปปีนต้นไม้บ้านข่อย
โอ้ เออนั่นละนั่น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 น่ะหมูเจ้าตีปิ่นตีปิ่นอยู่หน้าเวทีน่ะ
จ้าดูซะหน่อยดีน้ะ
โอ ยจื้อหน้าบ่ได้เพิ่งเพิ่งคิดพ่อโอ้โอ้ยเป็นตาปากแดงเว้ยตามออกมาแล้ว
โอ้ยจึงครึ่งหลุดเลย
เออ
โอ้ยแหมมึงเอ้
โอ้ยเฮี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 ย
ยเสียดาย
โอ้ยว่าแล้วก็นั่งอยู่นี่แหละบ่ไปไสดอก
เอาทับพี่ทับพี่
มาเบิ่งอีแม่ครับอีแม่มันสิเอาพอยกพอยก ยกตัวบัดนี้
เสียดจากก่อน
ฮะโอ้ย
จากก่อนบัดนี้
มาขกมันตาน่ารักแท้
อ้า
โอ้ยโอ้ยแม่กูโอ้เอาครับคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับฝากกดติดตามกด
ยบุญแหละ
subscribe กดไลค์กดแชร์ครับจะลืมจะพลาดถ่ายคลิปครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อเข้ากลุ่มปิดครับมีกลุ่มปิดนะครับเก้ามือนะครับพี่น้องครับ
มาเด้อจ้ามาเบิกกระเทยพวงเกี่ยวหมาก
โอเคครับ
ท้ายคลิปนี้ครับพ่อโจกับอุ๋งอิงอยากขอฝากลำเพลินออนไลน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เสด็จปีนี้ยันปีนาครับเข้ากลุ่มได้เลยครับพี่น้องครับเก้าวันเก้าคืนราคา
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับพี่น้องครับศิลปินรับเชิญก็มี
พี่แม่นมานี่วัน
พี่แม่นมานิวันสีมายอนวันวันใส่จุดเพชรฟอน
ก่อนหวานหวานค่ะพี่น้อง
พระเอกอินซี่อีสานเก่าครับพี่น้องครับพี่แม่นมานิวันครับตอนนี้ยังหนึ่งมาแรงนะครับยังเป็นศิลปินหนึ่งมาแรงในประเทศไทยในตอนนี้เลยนะครับโคเวอร์ยืนนี่มันเขายืนมองไม่น้องกับอีกคนหนึ่งครับ
ลุงเพชรละกาแม่เดือนเพ็ญอำนวยพรค่ะ
อีกผู้หนึ่งครับพี่เวสรัตน์งวดที่แล้วเป็นว่าเซนสุเพชรงวดนี้พอสีมาเห็นอย่างให้พี่น้องเมืองครับแล้วก็อีกคนครับเดือนเพ็ญอำนวยพรมืออ่อนๆฟอนหวานๆ
พรหวานหวานฟังเพลงฟังลำเพลินไปน้ำกันค่ะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้องครับถ้ามือใดบ่มีศิลปินรับเชิญราคา
ตอนรับปีใหม่ค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยสิบเก้าบา
หนึ่งร้อยเก้า
ท
สิบบาท
หยอกหยอกราคาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนะครับวันไหนที่ไม่มีศิลปินรับเชิญวันไหนที่มีรับเชิญก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อย ยี่สิบ
เก้าบาท
เก้า
นานซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมครับขอกำลังใจเด้อพี่น้องครับ
เพชรบ้านแพง แต่ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องวันที่ยี่สิบหกปล่อยเพลงน้องอุ๋งอิงลำเพลินโอ้ยน้องอุ๋งอิงลำเพลินเอาเชียวไปใส่น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงกับผลงานเพลงยืนหนึ่งนะเขายืนเมามาน้องค่ะฝากติดตามเด้อค่ะแล้วก็ฝากเชียร์แล้วก็ฝากดันให้หลานเด้อ
วันที่สี่เพลงพิวัตร เอาบอแฟนสิเป็นให้วันที่ยี่สิบหกอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแต่ว่าพี่น้องครับแล้วก็เราจะโชว์ใหม่ปรับโชว์ใหม่สามเพลงรวดนี่ปรับแล้วเพลงอุ๋งอิงอีกยืนนึงไหมเขายืนมองไหมน้องรวมหมดเป็นสี่เพลงหมดเลยครับช่วงคอนเสิร์ตอ่าทั้งช่วงคอนเสิร์ตทั้งช่วงอุ๋งอิงอีกรีบเข้ากลุ่มได้เลยครับพร้อมกับศิลปินรับเชิญอีกโอ้โหงานนี้สุดคุ้มสอดแจ้งแทบทุกขึ้นเลยครับซื้อบัตรจองตั๋วได้ที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจอย่าลืมเข้ากลุ่มครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหมาเหมาไปเลยครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ